ว้าว ตอนนี้เรากินข้าวกันสองคนนะ
หลังจากที่ไม่ได้กินข้าวมาหนึ่งวันเต็มๆมันขึ้นกับไม่ได้กินเนี่ยเนาะ
<laughs> เออ เบิ่งแล้วกินเฮา
แซ่บ
แกงหน่อไม้ อันนี้มกก้อย
เมนู
ก้อยแล้วก็เอาไปมก
นำเสนอเลยแซ่บดี
ก้อยแล้วแล้วเอาไปมก ตำบักหุ่งแบบแหล่ๆ มะกอกนัว
แล้วก็ย่างลิ้
ๆย่างลิ้นวัว
นวัว
เราก็กินข้าวกันสองคนนะคะ
จำ
เพราะว่าอีกหนึ่งคนเขาไปกับแฟนเขาแล้วนะ
หารสามก่อนแล้วครับ
<laughs> หารสามคือเก่าค่ะ <laughs> ส่งแชทไปบอกแล้วว่าหารสามเดิมนะคะ
ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็หารสามเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> เพราะว่าคุณไปเอง
ไปเฮ็ดฟันทำไมอย่างไม่ค่อยได้เลย
<laughs> เออ ใช่เบิ้ง
นี่อันนี้แซ่บดี
โอ้โห หมกก้อย เลิศ โอ้ <laughs> โอ้ยพี่
อือหือ
แกงหน่อไม้คือแบบ
เดือดแห้ง
โอ้ยข่อยมาคักเด้อ
พี่น้องได้กินปะ
ขอเยอะพอ
<laughs> มันน่าจะส่งสัญญาณกลิ่นออก
นี่ เลิศบ่
เดือดครับ
เอาก่อน
<laughs> ใส่ชุดแบบนี้มันต้อง อาจจะเบาอาจจะเบา
นัวอีดี
เดือดปะ มันจะมี ฮ้อนฮ้อน <laughs> ใจเย็นนะ จะมีสาขาสารคามแล้วก็สาขาโรบินสันสุรินทร์นะที่อร่อย ที่เราไปกินตอนนั้นนะ เสียบแห้ง นี่ไหม ผักชีลาว อันนี้ขอนำเหนือ
ก้อยแบบ มีเดียมมีเดียม
ก้อยแล้วเอาไปมกนะ
คาไล่บ่
ก้อยเนื้อเสือด้วย
อ๋อ
มันน่าจะใส่ขาไล่มัน
ห่อนได้หนึ่ง
ห่อนแล้วพอก่อนตัว
ดัดปากหอยบ้างนึงก็ได้
เป็นไงติดใจเลยบอกเลย
หอม
มันเหมือนกับกะเพราเอาไปล้ามไงก็ยังกับล้างใส่บางไม้ไผ่นะเสียบ
มาพี่น้องมา
อร่อยมากเป๊ะเวอร์